วิทยุแห่งประเทศไทย ให้ความรู้คู่ความสุข
สถานีข่าวคุณภาพ Quality News Station 97.0 MHz
ลุกขึ้นเถิดพี่น้องไทย อย่าให้ชีวิตสูญเปล่า
เราอยู่ร่มเย็นเป็นสุขมาจนถึงวันนี้ เพราะบรรพบุรุษเสียสละแลกเลือดเนื้อเพื่อความเป็นไทย เราควรตระหนัก กว่าจะมาเป็นไทย
ไม่ต้องพึ่งตำราเล่มหนาก็เป็นนักวิทยาศาสตร์ได้ ไม่ต้องมีร้านใหญ่โตก็เป็นนักธุรกิจได้ ไม่ต้องอยู่ฮอลลีวูดก็เป็นศิลปินได้ และเราจะเป็นได้อีกหลายอย่าง เพราะช่องทางการสื่อสารจากโครงข่ายที่มีเสถียรภาพและถูกพัฒนาไม่หยุดนิ่ง จะเป็นประตูสู่โอกาสให้เราไปถึงอนาคตที่ต้องการ CAT ผู้วางโครงข่ายและรักษาเสถียรภาพทางการสื่อสารของไทย
คุณชยาดาทำธุรกิจสปาที่ย่างกุ้ง
กำไร
คุณมานพทำรีสอร์ทที่พุกาม
กำไร
คุณเชอรี่รับออกแบบภายในทุกที่ในมันดาเลย์
นี่ก็กำไร แม่จะธุรกิจไหนก็กำไรเห็นเห็น เพราะกด 009 โทรไปพม่า คุ้มแค่นาทีละ 10 บาท โทรได้จากโทรศัพท์บ้านและมือถือทุกเครื่องทุกค่าย เมมไว้เลย CAT 009 สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมโทร 1322
ไม่ต้องพึ่งตำราเล่มหนาก็เป็นนักวิทยาศาสตร์ได้ ไม่ต้องมีร้านใหญ่โตก็เป็นนักธุรกิจได้ ไม่ต้องอยู่ฮอลลีวูดก็เป็นศิลปินได้ และเราจะเป็นได้อีกหลายอย่าง เพราะช่องทางการสื่อสารจากโครงข่ายที่มีเสถียรภาพและถูกพัฒนาไม่หยุดนิ่ง จะเป็นประตูสู่โอกาสให้เราไปถึงอนาคตที่ต้องการ CAT ผู้วางโครงข่ายและรักษาเสถียรภาพทางการสื่อสารของไทย
ลุกขึ้นเถิดพี่น้องไทย อย่าให้ชีวิตสูญเปล่า
เราอยู่ร่มเย็นเป็นสุขมาจนถึงวันนี้ เพราะบรรพบุรุษเสียสละแลกเลือดเนื้อเพื่อความเป็นไทย เราควรตระหนัก กว่าจะมาเป็นไทย
ครับสวัสดีครับท่านผู้ฟังที่รักและเคารพทุกท่าน รายการกว่าจะมาเป็นไทย วันนี้ก็ ประจำวันอาทิตย์ที่ 7 กันยายน พุทธศักราช 2557 ผมศาสตราจารย์ดร.ธีรพัฒน์ Tserirangsan ดำเนินรายการ กว่าจะมาเป็นไทย นอกจาก บริษัทกสทโทรคมนาคมหรือ Cat Telecom สนับสนุนรายการแล้วนะครับก็ยังมี บริษัท PTT Tank Terminal จำกัดสนับสนุนรายการอยู่ด้วยนะครับ สำหรับ PTT Tank นั้นก็เป็นบริษัทที่ให้บริการทางด้านท่าเรือนะครับแล้วก็ คลังเก็บผลิตภัณฑ์สินค้าเหลวของบรรดาบริษัทในกลุ่มปตท.ด้วยกันนะครับก็มี ที่ตั้งอยู่ที่นิคมอุตสาหกรรมมาบตาพุดนะครับ ด้วยเหตุที่ว่า <coughs> เป็นบริษัทที่เกี่ยวข้องกับ การบริการทางด้านท่าเรือนี่นะครับก็จะต้องมี หลักสำคัญในการกำกับดูแลกิจการที่ดีนะครับก็คือหลักธรรมาภิบาลนั่นเอง PTT Tank นั้นได้ยึดถือหลักธรรมาภิบาลที่สำคัญนะครับก็อาทิ accountability คือหลักความรับผิดชอบต่อการตัดสินใจ สามารถชี้แจงอธิบายการตัดสินใจนั้นได้นะครับหลัก responsibility คือความรับผิดชอบต่อการปฏิบัติหน้าที่ ด้วยขีดความสามารถแล้วก็ประสิทธิภาพที่เพียงพอ หลัก transparency ก็คือหลักความโปร่งใสในการดำเนินงานที่ตรวจสอบได้ การเปิดเผยข้อมูล อย่างโปร่งใสแก่ผู้เกี่ยวข้องทุกฝ่ายนะครับ หลัก equitable treatment ครับการปฏิบัติต่อผู้มีส่วนได้เสียอย่างเท่าเทียมกัน เป็นธรรมต่อทุกฝ่ายแล้วก็มีคำอธิบายได้ แล้วก็หลักสุดท้ายก็คือหลัก ethics ครับคือหลักการมีจริยธรรมจรรยาบรรณในการประกอบธุรกิจนะครับซึ่ง หลักทั้งหลายทั้งปวงนี้นะครับก็คือหลักสำคัญในการกำกับดูแลกิจการที่ดีของ PTT Tank หรือที่เรารู้จักกันก็คือหลักธรรมาภิบาลนั่นเอง ครับท่านผู้ฟังครับเมื่อวานนี้นะครับก็ เหตุการณ์บ้านเมืองในสมัยสมเด็จพระนเรศวร นะครับ ก็มาถึง การศึกครั้งสุดท้ายของสมเด็จพระนเรศวรนะครับ ซึ่งเรื่องราว ที่เกิดขึ้นก็เกี่ยวพันกันนี่นะครับจากสงครามเมื่อครั้งก่อนหน้านี้นะครับที่ทรงเสด็จไปตีเมืองหงสาวดีเนี่ย เมื่อครั้งนั้นพระเจ้าตองอูก็พาพระเจ้าหงสาวดีไปไว้ที่เมืองตองอู นะครับก็เลยทำให้บรรดาเจ้าเมืองใหญ่น้อยนี่นะครับใน ราชอาณาจักรพม่าเองนะครับก็มี บางส่วนเนี่ยนะครับไม่ไว้วางใจตัวพระเจ้าตองอูนะครับว่าพระเจ้าตองอูอาจจะคิดกลอุบายชิงราชสมบัติ จากพระเจ้าหงสาวดีเพราะฉะนั้นจึงยกกองทัพมาเพื่อที่จะชิงเอาตัวพระเจ้าหงสาวดี ฝ่ายพระเจ้าตองอูนะครับ ก็ไปยุยงพระเจ้าหงสาวดีว่าพวกนี้คงจะเป็นฝ่ายสมเด็จพระนเรศวร นะครับก็ให้ทำหนังสือไปถามดูซิว่าเข้ามาทำไมยกมาทำไมกันไม่ได้มีท้องตราที่จะรับสั่งให้หัวเมืองยกกำลังเข้ามานั้นเนี่ย การเข้ามาโดยอำเภอใจนั้นอาจจะมีความผิดโทษฐานเป็นกบฏได้นะครับ คราวนี้พอพวกเจ้าเมืองได้เห็นหนังสือรับสั่งดังนั้นก็จนใจครับ ก็ไม่รู้ที่จะทำประการใดก็ต้องพากันเลิกทัพกลับไปบ้านเมือง แล้วก็แต่งให้คนลอบไปสืบสวนก็ได้ความว่าราชการงานเมืองสิทธิ์ขาดอยู่กับพระเจ้าตองอูทั้งสิ้น พระเจ้าหงสาวดีหามีอำนาจบังคับบัญชาการอย่างใดไม่ พวกเจ้าเมืองทั้งปวงก็พากันท้อใจ ที่เป็นเมืองใหญ่อยู่โดยลำพังนี้นะครับก็ตั้งแข็งเมืองขึ้นไม่ยอมขึ้นต่อพระเจ้าตองอู เราหัวเมืองมอญในมณฑลราชธานี ที่ยังไม่ได้มาเป็นเมืองขึ้นไทยแต่ก่อน ก็พากัน มาอ่อนน้อมต่อพญาทละครับขอเป็นข้าขอบขันธสีมาของสมเด็จพระนเรศวร ในพงศาวดารพม่านี่นะครับบอกว่าครั้งนั้นในบรรดาหัวเมืองมอญ ที่อยู่ใต้เมืองหงสาวดีลงมา ก็จะมาเป็นเมืองขึ้นของไทยทั้งสิ้น ใช่แต่เท่านั้นครับ เมื่อกิตติศัพท์เลื่องลือแพร่หลายไปถึงเรา เมืองไทยใหญ่ว่าพระเจ้าหงสาวดีสิ้นอำนาจแล้วเนี่ย ถึงขนาดต้องหนีสมเด็จพระนเรศวรไปจากเมืองหงสาวดี พวกประเทศราชไทยใหญ่ก็ตั้งแข็งเมืองไม่ยอมขึ้นต่อพม่าเหมือนดังแต่ก่อนครับ ในเวลานั้นก็อย่างเช่นเมืองแสนหวีนี่นะครับท่านผู้ฟัง ก็เป็นประเทศราชไทยใหญ่อยู่ข้างเหนือใกล้กับแดนจีนก็เกิดกบฏขึ้นในเมือง เจ้าคำไข่น้อยครับเจ้านครแสนหวี สู้พวกกบฏไม่ได้ ทราบว่าไทยได้เมืองเชียงใหม่ ก็ลงมาขอพึ่งพระบรมโพธิสมภาร อาศัยอยู่ในกรุงศรีอยุธยา ครั้นพวกญาติวงศ์เจ้าคำไข่น้อยเนี่ยครับก็ช่วยกันปราบปรามพวกกบฏลงได้แล้วเนี่ย ก็ให้ท้าวพญาคุมต้นไม้ทองเงินเครื่องราชบรรณาการมาถวายสมเด็จพระนเรศวร ขอพระราชทานเจ้าคำไข่น้อยกลับไปครองบ้านเมือง สมเด็จพระนเรศวรจึงโปรดให้กองทัพไทย พาตัวเจ้าคำไข่น้อยขึ้นไปส่งถึงเมืองแสนหวีแต่นั้นเมืองแสนหวีก็มาขึ้นตรงต่อกรุงศรีอยุธยาด้วยเช่นกันนะครับ ฝ่ายพวกเมืองประเทศราชไทยใหญ่ที่อยู่ริมน้ำสารวินนะครับ เช่นก็มีเมืองหางเมืองหน่ายเป็นต้นเนี่ย ก็เป็นเขตแดนต่อกับเมืองเชียงใหม่ เมื่อเห็นพระบรมเดชานุภาพของสมเด็จพระนเรศวรปกแผ่ขึ้นไปถึงเมืองเชียงใหม่แล้วก็เมืองแสนหวีด้วยนี่นะครับก็พากันเกรงกลัว ก็ต่างแต่งทูต ให้คุมต้นไม้เงินต้นไม้ทองนี่นะครับพร้อมทั้งเครื่องราชบรรณาการ มาถวายขอเป็นข้าขอบขันธสีมาอีกเป็นหลายเมืองด้วยกัน เพราะฉะนั้นครั้งนั้นอาณาเขต ของไทยเนี่ยครับท่านผู้ฟังครับ ข้างทิศเหนือนั้นจึงแผ่ขึ้นไปจนต่อกับดินแดนของประเทศจีนทีเดียวนะอันนี้ก็ถือว่า เป็นความยิ่งใหญ่ของ อาณาจักรไทยนะครับท่านผู้ฟังครับในยุคสมัยของ สมเด็จพระนเรศวรมหาราชนี่นะครับ ภาคเหนือนั้น ขึ้นไปติดต่อกับดินแดนของประเทศจีนทีเดียวครับ คราวนี้มาพูดถึงเรื่องเมืองตองอูกันต่อไปนะครับท่านผู้ฟัง ก็คือเมื่อ พระเจ้าหงสาวดีเนี่ย ไปอยู่เมืองตองอูได้8 เดือนนี่นะครับ เมื่อพวกกองทัพ เจ้าท้าวพญาหัวเมืองก็พากันกลับไปแล้วนี่นะครับ นัดจินหน่องนี่นะครับราชบุตรของพระเจ้าตองอูเนี่ย ก็คนนี้เป็นคนสำคัญทีเดียวครับนอกจากจะปรงพระชนพระมหาอุปราชานี่นะครับก็คือพระราชบุตรของพระเจ้าหงสาวดีนันทบุเรงไปแล้วนี่นะครับ ตัวนัดจินหน่องนั้นก็คิดการใหญ่ครับก็คือว่า เห็นว่าตั้งแต่พระเจ้าตองอูเนี่ย ก็คือพระราชบิดานี่นะครับ รับเอาพระเจ้าหงสาวดีนันทบุเรงไปไว้ในตองอูนั้นบ้านเมืองก็วุ่นวายไม่มีความสุขครับ เพราะต้องสู้ศึก ทั้งกับพระนเรศวรก็เกือบจะเสียบ้านเสียเมืองมาครั้งหนึ่งแล้ว แต่เผอิญฝ่ายไทยสิ้นเสบียงอาหารจึงรอดมาได้ พอสิ้นศึกพระนเรศวรแล้วก็ยังมีพวกกองทัพของพวกหัวเมืองใหญ่น้อยยกมาทำร้ายอีกนะครับ หากคิดอุบายแก้ไขพอรอดมาได้อีกครั้งหนึ่ง ที่ต่อไปถ้าเกิดใครมายุยงพระเจ้าหงสาวดี ให้ประกาศกล่าวโทษพระเจ้าตองอูไปตามหัวเมืองว่าเอามากดขี่กักขังไว้ก็ดี หรือมิฉะนั้น ถ้าสมเด็จพระนเรศวรยังมุ่งหมายจะเอาตัวพระเจ้าหงสาวดีให้จงได้นี่นะครับ ก็คงจะมีศัตรูมาทำร้ายเมืองตองอูอีก เพราะฉะนั้นนี่นะครับ นัดจินหน่องนั้นเนี่ยก็เห็นว่า หากว่าพระเจ้าหงสาวดีนันทบุเรงนี่นะครับยังอยู่ในเมืองตองอูตราบใดเนี่ย เมืองตองอูก็จะไม่มีเวลาที่จะพ้นภัยอันตรายอยู่ตราบนั้น นัดจินหน่องคิดเห็นดังนี้นะครับ จึงกระทำการลอบวางยาพิษปรงพระชนพระเจ้าหงสาวดีนันทบุเรงเสีย เมื่อเดือน12แรม10ค่ำปีชวดพุทธศักราช 2143 ครับท่านผู้ฟังครับ โอ้อันนี้เป็นการกระทำการครั้งใหญ่ทีเดียวนะครับ พระเจ้าตองอูทราบ ความนะครับว่า พระเจ้าหงสาวดีนันทบุเรงสิ้นพระชนเนี่ย ก็ตกพระทัยทีเดียว แล้วก็ปรึกษากับพระมหาเถระเสียมเพรียมนี่นะครับ พระภิกษุองค์นี้ก็เจ้าเล่ห์เพทุบายพอสมควรทีเดียว ก็เห็นว่าที่หวังจะเป็นใหญ่ให้ได้โดยเรียบร้อยนั้นก็ไม่สำเร็จเสียแล้วครับก็คือพระเจ้าตองอูเนี่ยหวังว่า ถ้าสิ้นพระเจ้าหงสาวดีนันทบุรีไปโดยสงบนี่นะครับ สิ้นอายุขัยไปตามปกตินั้นเนี่ยนะครับราชสมบัติก็คงจะตกอยู่แก่พระเจ้าตองอู แต่ก็ปรากฏว่าราชบุตรของตนเองก็คือนัดจินหน่องนั้นมารอบวางยาพิษปรงพระชนพระเจ้า หงสาวดีนันทบุเรงเสียแล้วเนี่ยนะครับ การจะได้เป็นใหญ่โดยสงบเรียบร้อยนั้นก็คงจะไม่สำเร็จนะครับ ก็เลย จำต้องเลยไปตามเลยนี่นะครับก็จึงให้มีหมายประกาศว่า พระเจ้าหงสาวดีประชวรสิ้นพระชนครับ และเมื่อประชวรหนักอยู่นั้นได้ทรงมอบเวรราชสมบัติแก่พระเจ้าตองอูผู้เป็นพระอนุชาธิราช ให้เป็นรัชทายาทครองราชอาณาเขตกรุงหงสาวดีสืบไป ประกาศนั้น ก็หามีเมืองใดเชื่อถือไม่ครับ ขณะ เมื่อพระเจ้าหงสาวดีหนีไปจากราชธานีนั้นเนี่ย น้องยาเธอพระองค์หนึ่งครับก็คือน้องชายนะครับ อย่างพระเจ้าตองอูนี่ก็เป็นน้องชายคนหนึ่งของพระเจ้าหงสาวดีนันทบุเรงนะครับ แต่ว่าน้องชายอีกคนหนึ่งนี่นะครับ ซึ่งคนทั้งปวงก็เรียกนามตามเมืองสวยที่ได้ว่า กล่าวว่าเจ้านยองรามครับ หนีไปอาศัยอยู่ในแขวงเมืองพุกามเนี่ย ครั้นพอทราบว่าพระเจ้าหงสาวดีนันทบุเรงสิ้นพระชนเนี่ย ก็คุมสมัครพรรคพวกขึ้นไปตั้งอยู่ที่เมืองอังวะ ด้วยเวลานั้นเมืองอังวะก็มีแต่ขุนนางว่าราชการเมืองมาแต่ครั้งพระเจ้าหงสาวดีเลื่อนพระเจ้าอังวะไปเป็นพระมหาอุปราชานี่นะครับ พวกชาวเมืองก็เห็นว่า นยองรามเนี่ยนะครับเจ้านยองรามนั้นเนี่ยก็เป็นราชบุตรคนหนึ่งของพระเจ้าหงสาวดีบุเรงนองนะครับก็เป็นน้องชาย ของพระเจ้าหงสาวดีนันทบุเรงนี่นะครับ ก็พากันนิยมยินดีครับเพราะว่า เห็นว่าเป็นลูกของบุเรงนองนะครับก็ยกเจ้านยองรามนี่ขึ้นเป็นพระเจ้าอังวะเลยนะครับ ก็ตั้งตนเป็นอิสระ อยู่ส่วนหนึ่งก็หายอมขึ้นแก่ผู้ใดไม่ เพราะฉะนั้นเวลานั้นใน ประเทศพม่านี่นะครับท่านผู้ฟังครับก็แตกกันเป็นสามก๊กเหมือนกับสมัย สามก๊กในเมืองจีนเลยนะครับท่านผู้ฟัง ก็คือพระเจ้าตองอูซึ่งตั้งตัวเป็นพระเจ้าหงสาวดีนี่ก็ก๊กหนึ่ง พระเจ้าแปรซึ่งตั้งแข็งเมืองมาตั้งแต่ครั้งพระเจ้าหงสาวดีนันทบุเรงยังอยู่เนี่ยครับก็อีกก๊กหนึ่ง แล้วก็พระเจ้าอังวะก็อีกก๊กหนึ่ง ทำนองพวกพม่าจะเห็นกันโดยมากว่าพระเจ้าตองอูพระเจ้าแปรนั้นไม่ซื่อตรงต่อพระเจ้าหงสาวดี ก็จึงพากันมานับถือพระเจ้าอังวะจำนวนมากยิ่งขึ้นทีเดียวครับเอาละครับท่านผู้ฟังครับน่าสนใจ พม่าแตกออกเป็นสามก๊กนะครับตองอูแปรแล้วก็อังวะนะครับผลจะเป็นประการใดเดี๋ยวช่วงหน้านะครับ หลังจากฟังสิ่งที่น่าสนใจจากทางสถานีแล้วนะครับผมก็จะมา เล่าต่อนะครับว่าเหตุการณ์บ้านเมือง ทั้งของไทยและของพม่านั้นจะเป็นประการใดนะครับตอนนี้ขอพักสักครู่ครับ
ไม่ต้องพึ่งตำราเล่มหนาก็เป็นนักวิทยาศาสตร์ได้ ไม่ต้องมีร้านใหญ่โตก็เป็นนักธุรกิจได้ ไม่ต้องอยู่ฮอลลีวูดก็เป็นศิลปินได้ และเราจะเป็นได้อีกหลายอย่าง เพราะช่องทางการสื่อสารจากโครงข่ายที่มีเสถียรภาพและถูกพัฒนาไม่หยุดนิ่งจะเป็นประตูสู่โอกาสให้เราไปถึงอนาคตที่ต้องการ CAT ผู้วางโครงข่ายและรักษาเสถียรภาพทางการสื่อสารของไทย
คุณชยาดาทำธุรกิจสปาที่ย่างกุ้ง
กำไร
คุณมานพทำรีสอร์ทที่พุกาม
กำไร
คุณเชอรี่รับออกแบบภายในทุกที่ในมันดาเลย์
นี่ก็กำไร แหม่จะธุรกิจไหนก็กำไรเห็นเห็นเพราะกด 009 โทรไปพม่า คุ้มแค่นาทีละ 10 บาท โทรได้จากโทรศัพท์บ้านและมือถือทุกเครื่องทุกค่าย เมมไว้เลย CAT 009 สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมโทร 1322
ถิ่นเมืองไทยอันกว้างใหญ่ไพศาล
เชิญพบกับรายการ
สุขสรานอยู่ทุกวัน
กว่าจะมาเป็นไทย
ปลื้มใจ
โดยศาสตราจารย์ดร.ธีรพัฒน์ tserirangsan
กล่าว ถิ่นเมืองไทยเรารักใครไม่จาง ประดุจดังเช่นฤดีชีวีเราใส สามัคคีปองดองเถิดพี่น้องไทย เราคนไทยคือไทยสายเลือดเดียวกัน
ครับท่านผู้ฟังครับเรากลับเข้าสู่ช่วงที่2นะครับซึ่งเป็นช่วงสุดท้าย ของรายการกว่าจะมาเป็นไทยนะครับซึ่งวันนี้ก็ประจำวันอาทิตย์ที่7กันยายนพุทธศักราช 2557 ผมธีรพัฒน์ tserirangsan ดำเนินรายการนะครับรายการกว่าจะมาเป็นไทย ก็มีบริษัท แคทเทเลคอมหรือกสทโทรคมนาคมสนับสนุนรายการอยู่นะครับแล้วก็ยังมีบริษัท PTT Tank Terminal จำกัด สนับสนุนรายการอยู่ด้วยนะครับ PTT Tank นั้นในเรื่องของความรับผิดชอบต่อสังคมและสิ่งแวดล้อมนั้นถือว่าเป็นหัวใจสำคัญทีเดียวนะครับท่านผู้ฟัง เพราะฉะนั้นเนี่ย PTT Tank จึงได้เล็งเห็นถึงความจำเป็นครับของการอยู่ร่วมกับชุมชนอย่างยั่งยืน จึงได้ดำเนินกิจกรรมร่วมกับชุมชนในเชิงรุกครับในระดับจิตอาสา คือให้บริษัทกับชุมชนนั้นเนี่ยเติบโตไปพร้อมๆกันนะครับ เช่นการรับคนในชุมชนมาทำงานในโครงการของบริษัทนะครับการสอนหนังสือให้กับนักเรียน การจัดกิจกรรมต่างๆร่วมกับชุมชนเป็นต้นนะครับ ส่วนความรับผิดชอบต่อสิ่งแวดล้อมนั้น PTT Tank ก็ได้ดำเนินมาตรการติดตามและก็ลดผลกระทบทางด้านสิ่งแวดล้อมอย่างเคร่งครัดทีเดียวครับเช่นการติดตั้งม่านกันตะกอนดิน การตรวจวัดคุณภาพน้ำทิ้งแบบออนไลน์นะครับเพื่อให้เกิดความมั่นใจว่าการดำเนินงานของบริษัทนั้นจะไม่ก่อให้เกิดผลกระทบกับสิ่งแวดล้อมนะครับ PTT Tank ยังได้จัดทำรายงาน HIA นะครับเช่นการจัดประชุมกลุ่มย่อยการรับฟังความคิดเห็นของชุมชนจัดเวทีทบทวนข้อกังวลของประชาชนนี่นะครับจนกระทั่งแล้วเสร็จ PTT Tank ได้รับรางวัล EIA Monitoring Award ครับประจำปี 2011 จากทางสำนักงานนโยบายและแผนสิ่งแวดล้อมนะครับ เอาละครับท่านผู้ฟังครับ เราก็มาว่ากันในช่วงสุดท้ายนี้นะครับว่า บ้านเมืองของพม่าตอนนั้นก็แตกกันเป็นสามก๊ก นะครับพระเจ้าตองอูกับพระเจ้าแปรเนี่ย ก็เห็นว่าผู้คนพากันนิยมพระเจ้าอังวะมากขึ้นก็เกิดความวิตกกังวลนะครับ ด้วยเข้าพระทัยอยู่ด้วยกันว่าถ้าพระเจ้าอังวะมีกำลังมากเมื่อใด ก็คงจะยกกองทัพลงมาตีทั้งเมืองแปรและก็เมืองตองอูเพื่อจะรวบรวมราชอาณาเขตของพระเจ้าหงสาวดีเนี่ยไว้ในอำนาจให้เหมือนแต่ก่อนนะครับ ในแผนที่พม่านี้ท่านผู้ฟังก็คงจะเห็นว่าเมืองอังวะนี่อยู่ทางเหนือนะครับเหนือกว่าเมืองแปรและก็เมืองตองอูนะครับ คราวนี้พระเจ้าตองอูกับพระเจ้าแปรนั้นที่จริงก็ไม่ค่อยชอบกันหรอกครับ แต่ว่าหากเมื่อเกิดอันตรายด้วยกันเนี่ยก็มาปรึกษาตกลงกันว่าจะยกกองทัพขึ้นไปตีเมืองอังวะเสียก่อนครับ อย่าให้ทันพระเจ้าอังวะมีกำลังตั้งมั่นได้ ก็กำหนดนัดกัน ให้พระเจ้าแปรเป็นทัพเรือ พระเจ้าตองอูเป็นทัพบก ยกขึ้นไปตีเมืองอังวะให้พร้อมกัน ครั้นถึงวันกำหนดยกกองทัพ พระเจ้าแปรก็ไปลงเรือครับก็มีคนมารอบจะทำร้ายพระเจ้าแปรก็หนี ผู้ที่มารอบทำร้ายนั้นก็ตกน้ำครับถึงแก่พิราลัยครับ ก็คือถึงแก่ความตายไปนี้นะครับ ฝ่ายพระเจ้าตองอูนี่ยกกองทัพไป ระหว่างทางนี้ได้ทราบความ ว่าพระเจ้าแปรนี่นะครับถึงแก่พิราลัยแล้วครับ ก็กลับเห็นเป็นท่วงทีที่จะเอาเมืองแปรไว้ในอำนาจได้ก่อนครับด้วยเมืองแปรนี่อยู่ใกล้ครับ จึงให้ มีการแปรกระบวนทัพยกไปตีเมืองแปรซะก่อน แต่พวกท้าวพญาข้าราชการเมืองแปรก็ช่วยกันต่อสู้รักษาเมืองเป็นสามารถ พระเจ้าตองอูจะตีเอาเมืองแปรไม่ได้ก็ต้องเลิกทัพกลับไปเมืองตองอู แต่นั้นมาก็หาได้มีใครที่จะไปย่ำยีพระเจ้าอังวะไม่นะครับ ส่วนเมืองแปรตัวหัวหน้าพวกที่คิดร้ายต่อพระเจ้าแปรก็ขึ้นมาครอบครองเมืองต่อมา ทั้งสามก๊กก็เลยเป็นอิสระแก่กันต่อมาอย่างเดิมนะครับ เหตุการณ์นี้ท่านผู้ฟังก็คงจะนึกภาพออกนะครับว่า เรียกว่าไม่มีมิตรแท้นะครับไม่มีศัตรูถาวรทีเดียวครับ เป็นได้โอกาสเมื่อไรนี้นะครับถึงแม้จะเป็นพันธมิตรกันเนี่ย ก็จะทรยศกันได้ทุกเมื่อทีเดียวครับอันนี้ก็คือเรื่องของการเมือง นะครับท่านผู้ฟังครับ เหตุการณ์ที่ผมเล่ามานี้นะครับก็เกิดขึ้นในระหว่างตั้งแต่ปีชวดพุทธศักราช 2143 ไปจนถึงปีเถาะพุทธศักราช 2146 ก็คือประมาณ 3-4 ปีเนี่ยครับกรุงศรีอยุธยาก็ว่างการศึกสงครามตลอดมาทั้ง 4 ปีนี้นะครับ คราวนี้ฝ่ายพระเจ้าอังวะเนี่ย เมื่อเกลี้ยกล่อมลี้พลได้มากก็เห็นว่ามีกำลังมั่นคงแล้วครับก็ทำพิธีราชาภิเษกเป็นพระเจ้าแผ่นดิน ทรงพระนามว่าพระเจ้า สีหสุธรรมราชาครับ แล้วก็คิดขยายอาณาเขตให้กว้างขวางต่อออกไป แต่เมืองอังวะนั้นอยู่ทางข้างเหนือนะครับใกล้กับแดนไทยใหญ่ แล้วก็มาต่อได้กับเมืองไทยใหญ่เนี่ยครับ จึงมีอำนาจ แต่ไรๆมานี่พระเจ้าอังวะเนี่ยก็ตั้งหน้าแต่แผ่อำนาจออกไปทางแว่นแคว้นไทยใหญ่ก่อนนะครับ คือเนื่องจากว่าไทยใหญ่นี่ก็มีพวกน้อยว่างั้นเถอะนะครับการที่จะขยายอาณาเขตไปทางไทยใหญ่ก็คงจะง่ายก่อนที่จะลงมาตีเมืองตองอูแล้วก็เมืองแปรนะครับ คือนี่ในบรรดาเวลานั้นนี่นะครับประเทศสราชไทยที่เรียกกันว่า19เจ้าฟ้าครับแต่เดิมเคยขึ้นอยู่กับ พระเจ้าหงสาวดีเนี่ย ครั้นเห็นพระเจ้าหงสาวดีหมดอำนาจก็พากันตั้งแข็งเมืองเป็นอิสระอยู่นะครับ ที่อยู่ใกล้แดนไทยก็พากันมายอมขึ้นแก่ไทยบ้าง ครั้นพอพระเจ้าอังวะมีอำนาจขึ้น เหล่าบรรดาเมืองไทยใหญ่ที่อยู่ใกล้แดนพม่าก็กลัวเกรงก็กลับไปยอมอ่อนน้อมต่อพระเจ้าอังวะก็มี เมืองที่อยู่ห่างออกมาไม่ยอมอ่อนน้อมโดยดีพระเจ้าอังวะก็ยกกองทัพไปปราบปรามตีได้เมืองไทยใหญ่ที่ตั้งตัวเป็นอิสระโดยลำดับ ก็มาจนถึงเมืองหน่ายครับที่มาขึ้นอยู่กับฝ่ายไทยเนี่ย พระเจ้าอังวะก็ไปตีได้เมืองหน่ายแล้วก็จะมาตีเมืองแสนหวี สมเด็จพระนเรศวรทรงทราบก็ขัดเคืองพระทัยครับจึงดำรัสสั่ง ให้กาเกณฑ์ลี้พลจำนวน 100,000 คนครับเข้ากองทัพจะเสด็จไปตีเมืองอังวะ กองทัพที่ยกไปคราวนี้จะเดินทางจากเมืองเชียงใหม่ก็ไปข้ามแม่น้ำสารวินที่เมืองหาง แล้วก็ผ่านแว่นแคว้นไทยใหญ่ไปเข้าเขตแดนพม่าที่ใกล้เมืองอังวะ ทางที่กะไว้นี้ก็คงจะสะดวกกว่าจะยกไปทางเมืองมอญนะครับท่านผู้ฟังเพราะว่าถ้าไปทางเมืองมอญนั้นก็ต้องไปรบพุ่งกับเมืองตองอูแล้วก็เมืองแปรก่อนนี่นะครับจึงจะผ่านขึ้นไปถึงเมืองอังวะได้เนี่ย แต่ว่าถ้าไปทางเมืองเชียงใหม่เดินทางการเดินทางก็อยู่ในพระราชอาณาจักรไปจนกระทั่งเข้าแดนไทยใหญ่ พวกไทยใหญ่ที่เข้ากับไทยก็มีมาก โดยจะมีบางเมืองครับที่จะต่อสู้ก็จะไม่แข็งแรงเท่าไหร่นัก เพราะว่าพระเจ้าอังวะก็เพิ่งจะได้เมืองเหล่านั้นไว้ในอำนาจ ที่สมเด็จพระนเรศวรเสด็จทางเมืองเชียงใหม่ก็คงเป็นด้วยเหตุผลนี้นะครับ ก็เห็นจะเอาเมืองเชียงใหม่นี่เป็นที่ประชุมพล แล้วก็เกณฑ์กองทัพมอญ ทัพชาวลานนานี่นะครับมาเข้าสมทบกับกองทัพไทย จำนวนพลก็เบ็ดเสร็จก็คงจะราวๆสัก 200,000 คนนี่นะครับ ก็ปรากฏแต่ว่า สมเด็จพระเอกาทศรสนี่นะครับก็คือในหนังสือพระราชพงศาวดารเนี่ย ก็บันทึกไว้ว่าสมเด็จพระเอกาทศรสเสด็จออกจากพระนครนี่นะครับณวันพฤหัสบดีเดือนยี่แรม6ค่ำปีมะโรงครับพุทธศักราช 2147 เสด็จโดยกระบวนเรือนี่นะครับไปตั้งทัพชัยณตำบลพระหล่อ แล้วยกเป็นกองทัพบกไปทางเมืองกำแพงเพชร ครั้นเสด็จไปถึงเมืองเชียงใหม่ก็หยุดพักจัดกระบวนทัพอยู่หนึ่งเดือนครับแล้วก็ให้กองทัพสมเด็จพระเอกาทศรส ยกไปทางเมืองฝางส่วนกองทัพหลวงก็จะยกไปทางเมืองหางนะครับ พอครั้นเสด็จถึงเมืองหางเนี่ยก็ตั้งค่ายหลวงประทับอยู่ที่ทุ่งแก้ว สมเด็จพระนเรศวรนะครับก็ทรงพระประชวรครับเป็นระลอกเนี่ยขึ้นที่พระพักตร์ครับ แล้วก็กลายเป็นบาดพิษพระอาการหนักทีเดียวครับ จึงโปรดให้ข้าหลวงรีบไปเชิญเสด็จสมเด็จพระเอกาทศรสมาเฝ้า สมเด็จพระเอกาทศรสเสด็จมาถึงได้3 วันครับ สมเด็จพระนเรศวรก็สวรรคตที่เมืองหาง เมื่อณวันจันทร์เดือน 6 ขึ้น 8 ค่ำปีมะเส็งพุทธศักราช 2148 ก็มีพระชันษา 50 ปีนะครับเสวยราชสมบัติได้ 15 ปีนะครับ ก็สมเด็จพระนเรศวรได้ทรงทำสงคราม กับพม่ามาตั้งแต่พระชันษาได้น้อยๆทีเดียวครับคือตั้งแต่สมัย สัก 20 ปีนะครับ อายุได้สัก 20 ปีเนี่ย การสงครามในชั้นต้นก็เป็นการกู้สยามประเทศให้พ้นจากอำนาจพม่า ก็พยายามรบพุ่งมา 9 ปีครับเมืองไทยก็ได้เป็นอิสรภาพสมดังพระราชประสงค์ ก็คือเมื่อคราวที่ชนช้างเอาชนะพระมหาอุปราชานะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นสงครามในช่วงต้นนี่นะครับ ต่อมาก็เป็นสงครามในช่วงกลางนี่ก็เป็นการรวบรวมเขตแดนของสยามประเทศที่ได้เสียไปกลับคืนมานะครับไม่ว่าจะเป็นเมืองทวายเมืองตะนาวศรี ซึ่งเคยเสียให้แก่พม่าไปเนี่ยครับแล้วก็มา ได้ทั้งกรุงกัมพูชา นะครับ ได้กลับมาเป็นของไทยหมดเลยนะครับภายในระยะเวลา2 ปี แล้วก็มาการสงครามตอนหลังนี่นะครับก็ใช้ระยะเวลาประมาณ4 ปีก็เป็นการแผ่พระราชอาณาจักรเนี่ย ให้กว้างขวางออกไป ทางทิศเหนือก็ได้แว่นแคว้นลานนาเชียงใหม่ หัวเมืองไทยใหญ่ตลอดขึ้นไปจนถึงเมืองแสนหวีก็มาเป็นเมืองขึ้นของกรุงศรีอยุธยาก็รวมเวลาที่สมเด็จพระนเรศวรทรงทำสงครามมาทั้งหมด16 ปีด้วยความสามารถ ทรงมีพระปรีชากล้าหาญก็คงจะเห็นได้ในเรื่องสงครามทุกคราว สยามราชอาณาจักรจึงรุ่งเรืองเดชานุภาพมีอาณาเขตแผ่ไพศาลเป็นอย่างยิ่ง ในกาลครั้งหนึ่งเพราะเหตุนี้นะครับคนทั้งหลายจึงยกย่อง พระเกียรติยศสมเด็จพระนเรศวรว่าวิเศษทั้งที่เป็นนักรบและที่เป็นพระเจ้าแผ่นดินนับเป็นมหาราชพระองค์หนึ่งซึ่งเคยปรากฏมาในโลกนี้นะครับท่านผู้ฟังครับการที่ยกย่องนี้นะครับไม่ใช่เฉพาะหมู่ชาวไทยเท่านั้นนะครับหาไม่ได้ครับ ในพงศาวดารของชาติอื่นๆไม่ว่าจะเป็นพม่ามอญเขมรล้านช้างแล้วก็เชียงใหม่ แม้ที่สุดในจดหมายเหตุของจีนและฝรั่งนี่นะครับ บรรดาที่กล่าวถึงเรื่องพงศาวดารประเทศตะวันออกในสมัยนั้น ก็ยกย่องสมเด็จพระนเรศวรว่าเป็นวีรมหาราชอย่างเดียวกันพระเกียรติยศจึงปรากฏอยู่จนตราบเท่าทุกวันนี้ นะครับเอาละครับท่านผู้ฟังครับแหมเสียดายครับ เวลาของรายการกว่าจะมาเป็นไทยในวันนี้หมดลงแล้วครับผมศาสตราจารย์ดร.ธีรพัฒน์ Tserirangsan ต้องขอกราบลาท่านผู้ฟังไปก่อนนะครับพบกันในสัปดาห์หน้านะครับทาง FM 97 MHz 19:30 ถึง 20 น.เช่นเดิมนะครับวันนี้ขอกราบลาไปครับสวัสดีครับ
ไม่ต้องพึ่งตำราเล่มหนา ก็เป็นนักวิทยาศาสตร์ได้ ไม่ต้องมีร้านใหญ่โต ก็เป็นนักธุรกิจได้ ไม่ต้องอยู่ฮอลลีวูดก็เป็นศิลปินได้ และเราจะเป็นได้อีกหลายอย่าง เพราะช่องทางการสื่อสารจากโครงข่ายที่มีเสถียรภาพและถูกพัฒนาไม่หยุดนิ่ง จะเป็นประตูสู่โอกาสให้เราไปถึงอนาคตที่ต้องการ CAT ผู้วางโครงข่ายและรักษาเสถียรภาพทางการสื่อสารของไทย
คุณชยาดาทำธุรกิจสปาที่ย่างกุ้ง
กำไร
คุณมานพทำรีสอร์ทที่พุกาม
กำไร
คุณเชอรี่รับออกแบบภายในทุกที่ในมันดาเลย์
นี่ก็กำไร แหม่จะธุรกิจไหนก็กำไรเห็นเห็น เพราะกด 009 โทรไปพม่า คุ้มแค่นาทีละ 10 บาท โทรได้จากโทรศัพท์บ้านและมือถือทุกเครื่องทุกค่าย เมมไว้เลย CAT 009 สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมโทร 1322
พบกับรายการกว่าจะมาเป็นไทย โดยศาสตราจารย์ดร.ธีรพัฒน์ tserirangsanได้ ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ เวลา 19:30 น.ถึง 20 น.ทาง FM 97 MHz
สถานีข่าวคุณภาพ Quality News Station 90